ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ AI Artificial Intelligence สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเริ่มต้นทำความรู้จักกับ AI หรือ Artificial Intelligence กันแบบง่ายๆ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพรวม และประโยชน์ของเทคโนโลยีนี้ในชีวิตประจำวันของเรา 1. AI คืออะไร AI หรือปัญญาประดิษฐ์คือการสร้างระบบคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมที่สามารถทำงานได้อย่างชาญฉลาด โดยเลียนแบบกระบวนการคิดและการตัดสินใจของมนุษย์ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้จากประสบการณ์และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ตัวอย่าง AI ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่น Siri, Google Assistant หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันแนะนำภาพยนตร์บน Netflix 2. ประเภทของ AI AI แบ่งออกเป็นหลายระดับตามความสามารถในการทำงาน ซึ่งมีดังนี้ Narrow AI AI แคบเศร้า เป็น AI ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะด้านเช่น การแปลภาษา การค้นหาเส้นทาง หรือการจำแนกรูปภาพ General AI AI ทั่วไปเศร้า เป็น AI ที่สามารถคิดและเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ในหลากหลายสถานการณ์ ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา Super AI AI เหนือมนุษย์เศร้า เป็น AI ที่มีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์ในทุกด้าน ยังคงเป็นแนวคิดในอนาคต 3. องค์ประกอบหลักของ AI AI มีหลายสาขาที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างระบบอัจฉริยะเช่น Machine Learning ML เศร้า การสอน AI ให้เรียนรู้จากข้อมูลโดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมใหม่ เช่นการสอน AI ให้แยกแยะภาพแมวและสุนัข Deep Learning เป็นส่วนหนึ่งของ Machine Learning ที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียม Neural Networks เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก Natural Language Processing NLP เศร้า การสอน AI ให้เข้าใจและตอบสนองต่อภาษาของมนุษย์ เช่นแชทบอทหรือผู้ช่วยเสียง Computer Vision การสอน AI ให้เห็นและเข้าใจภาพหรือวิดีโอ เช่น การตรวจจับใบหน้าหรือการวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ 4. ประโยชน์ของ AI ในชีวิตประจำวัน AI เข้ามามีบทบาทสำคัญในหลายด้านของชีวิตเราเช่น การทำงาน AI ช่วยลดงานซ้ำซากเช่นการกรอกข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งการสร้างสไลด์และเว็บไซต์อัตโนมัติ การศึกษา AI ช่วยปรับเนื้อหาให้เหมาะกับผู้เรียนแต่ละคน เช่นแอปพลิเคชันเรียนภาษา Duolingo การแพทย์ AI ช่วยวิเคราะห์ผลตรวจโรค วางแผนการรักษา และพัฒนายาใหม่ การเดินทาง การนำทางด้วย GPS หรือรถยนต์ไร้คนขับ ความบันเทิง AI ช่วยแนะนำภาพยนตร์ เพลง หรือรายการที่ตรงกับความสนใจของคุณ 5. ข้อควรระวังเกี่ยวกับ AI แม้ว่า AI จะมีประโยชน์มากมาย แต่เราก็ต้องระมัดระวังในบางประเด็นเช่น ความเป็นส่วนตัว AI อาจเก็บข้อมูลส่วนบุคคลมากเกินไป การใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์ เช่น การปลอมแปลงข้อมูลหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชน ผลกระทบต่อแรงงาน AI อาจแทนที่งานบางประเภททำให้เกิดความกังวลเรื่องการว่างงาน 6. ทำไมต้องเรียนรู้ AI? AI กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของเราในทุกอุตสาหกรรม หากคุณเรียนรู้ AI คุณจะสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทำงานได้เร็วขึ้น และมีคุณภาพมากขึ้น สร้างโอกาสใหม่ๆ AI เปิดประตูสู่อาชีพและธุรกิจใหม่ เตรียมพร้อมสู่อนาคต เทคโนโลยี AI จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันมากขึ้น